มีเมืองหนึ่งที่ร่ำรวยจนพระเจ้าต้องลงโทษ ก่อนที่พายุจะกลบถนน ก่อนที่ดวงตะวันจะเผาจนดินแตกระแหง ในทะเลทรายอาหรับที่ดูว่างเปล่า ยังมีบางสิ่งซ่อนตัวอยู่ เงาของนครที่ถูกลืม พวกเรารู้จักแอตแลนติสใต้ทะเล แต่รู้ไหมว่าทะเลทรายเองก็มีตำนานเมืองจม เมืองนั้นมีชื่อว่าอูบา ชาวบ้านเรียกมันว่าแอตแลนติสแห่งทะเลทราย มันคือโอเอซิสแห่งการค้ากำยาน เมืองศูนย์กลางของยางหอมจากต้นแฟรงคินเซน สินค้าล้ำค่าที่เปรียบได้กับเสียงของเทพเจ้า ผู้คนเชื่อว่ากลิ่นกำยานคือประตูสู่สวรรค์ จากอินเดียถึงโรมัน จากคาบสมุทรอาหรับถึงเปอร์เซีย ทุกเส้นทางพ่อค้าคาราวานต่างพุ่งตรงสู่อูบา และเมืองนี้ก็มั่งคั่งเกินกว่าที่มนุษย์จะควบคุมได้ อูบาไม่ได้สร้างแค่ตลาด แต่สร้างหอคอยที่สูงเทียมเมฆ กำแพงประดับทองคำ ถนนลาดด้วยหินศิลาอ่อนสีขาว สะท้อนแดดจนแสบตา และผู้คนเริ่มหลงลืมบางสิ่ง เมื่อมนุษย์คิดว่าตนยิ่งใหญ่กว่าเทพ เทพจะเตือนด้วยพลังของพื้นดิน แล้ววันหนึ่ง ฟ้าก็คำราม พายุฝุ่นดำมืดบดบังดวงอาทิตย์ พื้นดินใต้หอคอยแตกร้าวดังเปิดประตูนรก เสียงแผ่นดินร้องไห้ดังก้องกลางทะเลทราย ในค่ำคืนเดียว เมืองทั้งเมืองหายไปใต้ผืนทราย ไม่มีผู้รอดชีวิต ไม่มีใครพบอูบาอีกเลย เหลือเพียงเสียงกระซิบของลมที่ยังพัดเรื่องราวนี้ต่อไป ผ่านกาลเวลา กว่าพันปีผ่านไป นาซาส่งดาวเทียมสอดส่องทะเลทรายเพื่อค้นหาสิ่งที่ถูกฝัง และสิ่งที่พวกเขาเจอทำให้นักโบราณคดีขนลุก ภาพถ่ายดาวเทียมเผยเส้นทางคาราวานโบราณตัดผ่านดินแดนรกร้างในประเทศโอมาน และที่นั่นพวกเขาพบหลุมยุบยักษ์กลางทะเลทราย ใต้หลุมนั้นคือซากเมือง หอคอยพังทลาย ถนนหินลาดยาวเหมือนอดีตไม่เคยจาง นักโบราณคดีเชื่อว่า นี่คืออูบา เมืองในตำนานที่มีอยู่จริง และจมหายเพราะน้ำมือมนุษย์เอง อาจไม่ใช่เทพลงโทษ แต่การสูบทรัพยากรใต้ดินจนผืนทรายไม่อาจรับไหว และมันกลืนทุกอย่างกลับคืนสู่ความเงียบ เรื่องของอูบาจึงไม่ใช่แค่ตำนาน แต่มันคือคำเตือน เมื่อมนุษย์ลืมฟ้า ผืนดินจะเป็นผู้เตือน หากคุณเดินทางไปยังรับเบาอัลคาลี ทะเลทรายว่างเปล่าแห่งอาหรับในวันนี้ ลองเอาหูแนบผืนทรายดู บางทีคุณอาจจะได้ยินเสียงเมืองที่เคยรุ่งเรืองกำลังบอกเล่าเรื่องราวสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างจะหายไปตลอดกาล